แดงมอเตอร์อยู่ใกล้กับวงเวียนหอโหว
ทักทายพี่น้องตอนแลงๆนะครับมื้อนี้บ่าว ร้อยเอ็ดสิพาพี่น้องมาเลาะงานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ด
จองด่วนของแถม
มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับเนาะในการเปิดงานกาชาด งานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ดเริ่ม วันที่ 26 ถึง วันที่ 4 มกรานะครับเนาะ เลาะงานกาชาดพี่น้อง สิพาพี่น้องเลาะนะครับเนาะ
ได้หมายเลข 25
ชาวร้อยเอ็ดเตรียมเฮงานใหญ่ประจำปีที่ทุกคนรอคอยกลับมาแล้ว
มื้อแรกนะครับสิพาพี่น้องเลาะ
รับปีใหม่ที่บูธอีบงมดแดงมอเตอร์อยู่ใกล้กับวงเวียนหอโหวติดกับสำนักงานสรรพากรเราจัดให้หรือจะเป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์และเครื่องยนต์การเกษตรตัวจริงเรื่องทำมาหากินก็มาเลือกได้เลยจะมองหารถใหม่หรือเครื่องยนต์คู่ใจแวะมาเช็คโปรที่ดีที่สุดก่อนที่นี่ที่เดียวที่เลย 26 ธันวาคมนี้ถึง 4 มกราคม
อาหารการกินหลายๆครับ
กันใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยคุณพี่
คนหลายหลายครับ
เอาแม่ก่อนแล้วก่อนแล้วก็แม่
เชิญค่ะด้านนี้นะคะไข่ไข่หมูสัตว์
ติ้วติ้วเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ไม่เกิน 15 นาที
อย่าบอกผัวเรานะจ๊ะ อย่าบอกผัวเรานะ อย่าบอกผัวเรานะ
บูธอาหารการกินต่างๆ พี่น้องเอ้ย วันแรกของงานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ไม่ได้ไปกินอะไรแล้ว ไม่ได้แล้ว หมดงบแล้วนะ
เจอรางวัลใหญ่ๆ สิไข่ทองลอยน้ำ ตักแล้วไม่มีฟาวล์ มีรางวัลทุกใบ ไข่ลอยน้ำ ตักไข่ได้โชค วันนี้
งานกาชาดมื้อนี้มื้อแรกกะศิลปินก็คือแม่ทัพนะครับ แม่ทัพเหมยเนาะครับเนาะ พี่น้องท่านใดมาจังหวัดร้อยเอ็ดกะมาเที่ยวงานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ดได้เด้อครับพี่น้องเอ้ย ทุกอย่างเลยพี่น้อง
อย่ามาทางนี้ครับเทค3 2 1 0เลยจ้ะ แล้วมาเปลี่ยนจังหวะกันเลยแล้ว แล้วพี่ก็ได้ครับรับที่สนามก็ได้ครับลงมาให้นักเรียนเลย
ฉลากกาชาดนะครับ มีรถ2 คันนะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวงานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คนกำลังมานะครับนะตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าๆแล้วครับ มันก็เพิ่งเว้นๆอยู่เนาะครับเนาะ นั่นแหละครับประมาณ3 ทุ่มกว่าๆแล้วครับ คอนเสิร์ต แม่ทัพดอกเหมยนะครับเนาะ จะเล่นนะครับ บรรยากาศมื้อแรกของงานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จังใดกา มาเที่ยวได้เด้อครับเด้อพี่น้องท่านใดที่ผ่านมาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะงานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ด เริ่มขึ้นวันที่26ฮอดวันที่4มกรานะครับเนาะ เที่ยวงานกาชาด จังหวัดร้อยเอ็ดข้ามปีเลยครับพี่น้อง งานก็จัดขึ้นอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ หอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ เลาะอีกจักหน่อยพี่น้องก่อนคอนเสิร์ตจะเล่นนะครับเนาะ บูธอาหารการกินหลายหลายครับ
สำหรับผู้ที่ไปนั่งร่วมกิจกรรมนะครับสามารถกลับมาเล่นได้อีกนะครับหรือจะบอกเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่แชร์ของตัวเองก็ดีนะครับหรืออาจจะลงรูปถ่ายนะครับใน Facebook นะครับ ในโซเชียลใน TikTok นะครับ ร่วมเชิญชวนนะครับเราอยากให้
คนกำลังเริ่มมาครับ
ร่วมสนุกนะครับสร้างความสุขนะครับ สร้างบุญสร้างกุศล
จังใดก็มาเที่ยวงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดครับเด้อ
แก้วนะคะ